สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sirayut โพธิ์ทอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง อุณหภูมิและความร้อน
เทอร์โมมิเตอร์เป็นเครื่องมือสำหรับวัดระดับความร้อนหรืออุณหภูมิ ประดิษฐ์ขึ้นโดยอาศัยหลักการขยายตัวของเหลวเมื่อได้รับความร้อนและหดตัวเมื่อคายความร้อน ของเหลวที่ใช้บรรจุในกระเปาะแก้วของเทอร์โมไดนามิก เทอร์โม ลักษณะของอุณหภูมิคืออะไร อุณหภูมิคือคุณสมบัติทางกายภาพของสสารที่แสดงปริมาณทางความร้อนและความเย็นหรือระดับความร้อนหรือความเย็นของวัตถุ เมื่อเราพูดถึงบางสิ่งที่รู้สึกร้อน เช่น น้ำแกงจืดที่เราดื่มเมื่อไม่สบาย หรือเย็น เช่น หิมะ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่สวมถุงมือ ความร้อนมีความหมายว่าอะไร ความร้อนสามารถถ่ายเทระหว่างวัตถุได้สามวิธีคือการแผ่รังสี การนำความร้อน และการพาความร้อน นอกจากนี้มีกระบวนการถ่ายเทความร้อนอีกแบบหนึ่ง คือความร้อนแฝง ซึ่งเกิดขึ้นในกระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะ เช่น จากของแข็งเป็นของเหลว หรือจากของเหลวเป็นก๊าซ เป็นต้น การถ่ายเทความร้อนระหว่างกระบวนการเมื่อสารอยู่ในลักษณะของผสมสถานะมีชื่อเรียกว่าอย่างไร การคายความร้อนแฝงจำเพาะของสาร การถ่ายโอนความร้อนแบ่งได้กี่วิธี สามรูปแบบ ได้แก่ การพาความร้อน การนำความร้อน และการแผ่รังสีความร้อน